สวัสดีเพื่อนๆ พวกเธอจะไปไหนกัน วันนี้เธอไปไหนกัน
แล้วเธอนัดฉันมาแลกกันไม่ใช่เหรอเธอแถวพระประแดงเนี่ย
ใช่ฉันเหรอ
ใช่
ไม่นะ เราจะไปไหนกันวันนี้
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งค่ะ
เสียงมึงดูไม่สดใสเอาใหม่ วันนี้เราจะไปไหนกันเพื่อนๆ
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งค่ะ
อันนี้กูมาเข้าค่ายลูกเสือหรือเปล่า
ถูกต้อง วันนี้
ไม่ดังเอาใหม่เลยเนี่ย
ต้องต้องมีกำลังใจ
อ๋อ
ต้องพูดให้กำลังใจตัวเองก่อนทุกเช้าเพื่อความสดใสโอ้ยวันนี้ไม่ได้เอาเหล้ามา
เอาเหยือกเธออะ
แต่ไม่เป็นไร ไม่เคยขาดแถวเนี้ยเหล้าเบียร์ไม่เคยขาด
ซื้อโชห่วยข้างทาง
อ่า
ร่างกายยังไม่ไอ้นี่เลยยังร้อนเผาเผาเลยเนี่ย
เมื่อคืนนอนตีอะไรล่ะ
เมื่อคืน คิดคอนเทนต์จนดึกจนดื่น
อ๋อเหรอ หมดหมดหมดไปกี่กลม
พูดบอก หมดไปลิตรครึ่ง วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราจัดเที่ยวใกล้
ตื่นมาเจ็ดโมงครึ่งเพื่อมาทำให้เลยนะ
ตื่นหกโมงครึ่ง
บ้าน ตลาดน้ำพระประแดงจะเปิดวันนี้เป็นวันที่สอง
แล้วก็นอนแล้วนอนต่อ
นะเพื่อนๆ
ใช้ตลาดน้ำพระประแดงตลาดบางน้ำผึ้ง
อ่ะอ่ะเอาใหม่ตลาดบางน้ำผึ้งเพิ่งเปิด วันนี้เป็นวันที่สองเพื่อนๆเมื่อกี้เข้าใจผิดนิดหน่อย หรือว่าตลาดค่าน้ำพระประแดงไม่ใช่
วัน
ตลาดบางน้ำผึ้งวันนี้ตลาดบางน้ำผึ้งก็จะมี
อันนี้เปิดทุกวัน
พวก
ร้านอะไรนะ ร้านเจ้าดังหมู
หมูตะไคร้
หมูตะไคร้เหรอ
ตะไคร้เจ้าดังโอ๊ยเนี่ย ไม้ที่ซื้อมาเนี่ย อะไรเนี่ย
มันไม่ล็อก
กิมบอลเนี่ย
ของใหม่ของเล่นไหม
ของใหม่ใช้ครั้งแรก ยังใช้ไม่เป็น
ไอ้นี่พวกเธออยู่พระประแดงเธอเคยเคยกินห่านสามแยกพระประแดงกันเนี่ย
ยังไม่เคยกินห่านพระประแดงเลย
ไอ้ทีเด็ดนะเว้ย
อะไรเด็ดเราจะกินนะ แต่ยังอาจจะไม่ใช่วันนี้
เอามาจากเขาเขียนป้ายอร่อยที่สุดในโลกแล้วแต่ยังไม่เคยซื้อกินเลย
โลกเขากับโลกเราโลกเดียวกันไหมที่เด็ดของตลาดบางน้ำผึ้งมีอะไรนะเพื่อนๆหมูตะไคร้น่าจะเปิดนะ
ตะไคร้ค่ะ
ต้มเค็ม
หมูตะไคร้
แต่ตะเพียนต้มเค็ม
ปลาทู ปลาตะเพียนต้มเค็ม
ไปทุกครั้งซื้อทุกครั้งไม่เคยกินสักครั้งนะปลาตะเพียนต้มเค็ม
แล้วก็ต้นตำนานไอ้ไส้กรอกอันใหญ่ๆอ่ะความจริงเขาอยู่จากที่นี่นะ
แล้วก็มีไอ้นี่ปลาหมึกอะไรนะไข่ปลาหมึกย่าง
ออกเป็นตอ
ก็วันนี้เราจะไป ดูวิธีการย่างหมูตะไคร้ไม่รู้เขาให้เข้าหรือเปล่าไม่เจอกันนาน
จะจำหน้าได้หรือเปล่า
ไปทีไรซื้อซื้อสองขีดแถมครึ่งโลตลอด <laughs> เดี๋ยวต้องลองดูว่า
แถมไอ้นี่ด้วยนะ
ครั้งนี้เขาจะแถมหรือเปล่า
แถม
คนน่าจะเยอะมากเพื่อนๆตอนนี้ห่างแถวอยู่สามแยกพระประแดงนะ ไม่รู้เราจะ บ่ายสามเราจะถึงหรือเปล่า นี่
แล้วก็กินฝั่งนี้บ้างก็ได้นะ
ชมหน้าคนขับรถของวันนี้นะเพื่อนๆคนที่โดนใบสั่งครั้งที่แล้วแหละ
ห้าร้อย
ห้าร้อยนะ
ขับไปได้ยังไงต้องสองเอ้ยร้อยยี่สิบเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าเอง
วันนี้มีคนทองมาด้วย
มาทำไมท้องไม่อยู่บ้านวันนี้มีคนท้องมาด้วยเพื่อนๆหน้ากล้อง
พอขายอ่ะ
ดู ดูเบียร์อะไรเป็นแต่
อ่า
เออ
โปมๆทั้งนั้นเลย
ปกติไม่ค่อยมา พอดีวันนี้เรามาใกล้ๆก็เลยมาด้วยสำหรับคลิปไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งก็ขอจบเพียงเท่านี้
โอ้ห้ามเลยล่ะ
เนื่องจากรถติดมากเพื่อนๆขนาดคนอยู่บ้านพระประแดงยังเข้าบ้านไม่ได้เลย ฉันบอกว่าให้ไปทาง บางนา ไม่มีใครเชื่อเออ
นั่งเรือเหรอ เธอทนร้อนได้เหรอ
ฉันทนได้
ร้อนร้อนน่ะ
ฉันเป็นยูทูบเบอร์
หรอ
ทนได้
ปลอมจริง
แดดจะฝนจะร้อนเพื่อทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆจะทำได้หมดแหละ
หรอ
เออ
มันหลอก มันหลอก
หน้าขาวแล้วเพื่อนๆ
เปล่า
ไม่ได้เลยเดี๋ยว
ขาวเลยอ่ะ
ลง มันน่ากลัวหรือเปล่า
นี่เปิด เนี่ยอันเนี้ยที่แบบในโฆษณาที่เขาบอกว่าเปิดไฟให้ผิวอะไรอย่างเงี้ย เปิดไฟจริงๆเพื่อนๆ
หลอกเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าจะไปถึงตลาดบางน้ำผึ้งก่อนฉันปวดขี้ไหมดีกว่าพอดีเลยเราอยากจะไปไหว้พระที่วัดจวนพอดีเพื่อนๆโอ้ยวัดจากแดง
วัดอะไรที่มีเจดีย์สีทอง
เรามาถึงแล้ววัดจากแดง ใกล้ถึงยังร้านหมูตะไคร้เจ้าดัง
ยังไม่ได้เข้าเลย
อ่า
ใกล้แล้ว
ก็ต้องบอกก่อนอันนี้เราเข้ากันทางคนละฝั่งวันนี้คนจอดเยอะ
แถวๆนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อวันนี้เรามาด้านหลังตลาดนะเพื่อนๆ
รถจอดเยอะมาก
เพื่อนๆหมูตะไคร้ที่เราจะมาปิด <laughs> ทำไมถึงปิด ปิดกิจการไปเลย
มันนานเนาะมันไปทำอย่างอื่นแล้วมั้ง
หมดแล้วจ้า
อ่ะคอนเทนต์วันนี้เปลี่ยนใหม่ไปซื้อต้มเค็ม <laughs> ปลาตะเพียนต้มเค็มอยู่ตรงไหนนะที่เราตั้งใจจะมากิน เดินไม่พักเลยนะจ๊ะร้านไหนดีจ๊ะ ฮะ
มันแน่นเลย
คือ คนมันหิวไงเลยมุ่งหน้าไปก่อน
ไม่ใช่คนมันแน่นมาก
แน่นแต่ไม่มากขนาดนั้นนะเพื่อนๆมีคนปลอมไปที่อื่นแน่นกว่านี้จ้า เดี๋ยวเรารอเชฟโทนี่เราจะไปซื้อปลาตะเพียนต้มเค็มของโปรดคุณมงคลซื้อกี่ตัวก็กินหมดกินคนเดียวเป็นตัวๆเลยเพื่อนๆเนี่ยปลาตะเพียนต้มเค็มไปตรงนี้ไปเพื่อนๆเราไปดูปลาตะเพียนต้มเค็มกัน
ปิดจ้า
เพื่อนๆ หมายที่สองปลาตะเพียนต้มเค็มปิดจ้ะร้านอยู่ตรงนี้ ปิดอีกแล้วปลาตะเพียนต้มเค็มก็ปิด เราไปไหนดี เราผิดหวังมาสองร้านแล้วนะเพื่อนๆร้านที่เราตั้งใจจะไปปิดสองร้านแล้วเพื่อนหมูตะไคร้ปิดปลาตะเพียนปิดเหลือร้านไหนอีกนะหมายที่สามวันนี้วันนี้สำเร็จไหมภารกิจคิดว่า
เอาไว้เดี๋ยวพามาซ่อมใหม่
<laughs> เออ
แต่คิดว่าวันนี้น่าจะไม่ work ที่ work ที่สุดคือคนเดินเดินเยอะมาก
เป็นไงบ้างเพื่อนๆตลาดบางน้ำผึ้งสมใจไหมที่อยากมา
สมใจยาก
สมใจอยากนรงมืดอีกแล้วเธอไม่เปิดไฟให้ผิวอีกแล้ว เออเธอข่าวขึ้นมาทันทีโอเค
โอเคไหม
ผีหลอกเลย แบงค์ผีหลอกบางน้ำผึ้งวันนี้ก็ร้านดังๆยังไม่เปิดหลายร้านนะเพื่อนๆรวมถึงภารกิจเราที่เราตั้งใจจะมาก็ไม่ไม่ขายด้วยอันนี้ก็เข้าใจแหละก็คน
ต้องเห็นใจเขาเนาะ
คนขายก็คิดว่าคนไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ก็ยังอาจจะเตรียมมาไม่ไม่ไม่เยอะอะไรเงี้ยเพราะเปิดแค่วันที่สองหมูตะไคร้เจ้าดังเนี่ยเขาต้องใช้เวลาทำข้ามอาทิตย์นะเพื่อนๆถึงจะได้กินเขาต้อง
เปิดอาทิตย์แรก
ทำไมแกรู้เหมือนว่าแกสนิทกับเจ้าของร้านหมูตะไคร้
อ๋อรู้ กินบ่อย
แกไม่ได้เป็นหน้าไม้ใช่ไหม
ติดตาม ติดตามเพจเขาอยู่ใช่ไหม
หมูตะไคร้กินบ่อยเพื่อนๆซื้อทีซื้อทีละสองขีดแถมทีละครึ่งโลก็ถ้ามีโอกาสอาจจะส่งตัวแทนมาแต่ฉันคงจะไม่มาแล้วฉันร้อนรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่สไตล์ของชายชายจะเข้าไปวัดเข้าผับซื้อของฝาก
ต้อง ทำบุญเข้าผับ
ทำบุญเข้าผับซื้อของฝากสามอย่างสั้นๆชายรู้สึกชายร้อนถึงไม่มีแดดก็ร้อนหิวด้วยมาห้าคนโมโหหิวห้า
ใช่หิวเลย
<laughs> เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ของของคนที่มาเลยปกติไม่เคยซื้อ
ซื้อของกินต่าง
ลูกชิ้น หรือว่าหมาล่ากลางทางวันนี้ต้องซื้อกินเลยแบ่งเบาความหิวไปบ้าง เราไม่ได้
มันน่าของกินเต็มเลย
เราไม่ได้อะไรไปไปรีวิวตอนเย็นเลยวันนี้
คิดถึงกับข้าวมื้อเย็นเลยนะเนี่ย
อาจจะไปเก็บของเก่ากินในตู้เย็นนะ
จาวิรัต
เรายังมีน้ำพริกจ่าวิรัตอีกสามสไตล์ <laughs> อีกสามแบบ
อันนี้ฉันมีแบบปลาร้าหรอ
นะ มีหอยดอง มีไข่พะโล้งานศพ กุ้งกับแซลมอนดองซีอิ๊วที่เราทำไว้เมื่อวาน แล้วก็เดี๋ยวครัวลุงลงเขาจะทำยำแซลมอนกุ้งสดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวานทำแล้วเฟล <laughs> ใช้พลาผิดสูตรเพื่อนๆ ไม่อยากจะบอก
ไม่ต้องซื้อปลาร้าตลาดนัดนะมาทำ
One week later.
วันนี้เราจะไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งกันอีกครั้ง หลังจากครั้งที่แล้วไปแล้วเขาเฟลนะ <coughs> ร้านเขาไม่ขาย วันนี้คิดว่าน่าจะขายนะเพื่อนๆ ยังไงต้องไปซื้อให้ได้ หมูตะไคร้กับปลาตะเพียนต้มเค็มที่ตลาดบางน้ำผึ้ง อี พี นี้ไปสองวันเลย ตลาดเปิดกี่วันแล้ว เปิดมาสี่วันแล้ว ถ้าสี่วันแล้วยังไม่ขายก็คิดว่าน่าจะเลิกกิจการแล้วล่ะเพื่อนๆ เอาตัวนึงครับ อาทิตย์ที่แล้วก็มาไม่ขายใช่ไหม
ที่ที่แล้วไม่ขายครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันเพิ่งเปิดตลาดเลยไม่กล้า
คนเยอะมากอาทิตย์ที่แล้ว
ครับผม
มาเดินหา ลุงไม่ขาย วันนี้ขายดีไหมครับ
ก็นี่ยังไม่หมดหม้อเลย
อ๋อยังไม่เที่ยงเลย ยังเช้าอยู่เลย
ครับ
ปลาตะเพียนนะคุณมาเดี๋ยวไปชิมนะ
เอาหัวพุงอะครับ
ห่อหนึ่ง
เอาห่อหนึ่ง
แต่พุงอย่ากินเยอะนะ
เดี๋ยวหนาวใช่ไหม
เดี๋ยวหนาว
มีโหระพากับเอ่อใบยอ
เอาใบยอครับ ไหนดูซิมองคอ
นี่แค่นี่แค่เพิ่งจุดเริ่มต้นนะ
เดี๋ยวเราไปดู ไส้กรอกเจ้าดัง คนเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวดูสิ มีดนตรีในสวนด้วยนะเพื่อนๆ
ต้องไปดูนะ
ทอดมันเจ้าดังนะเพื่อนๆไปฟรี
อีกหนึ่งร้านนะที่แนะนำนะครับ
ร้านไข่ปลาหมึกเพื่อนๆห่อใบตอง ได้แล้วเหรอ
อืม
แล้วทำไมเร็วจัง ได้แล้วเพื่อนๆสิบไม้เจ็ดสิบบาท
แถมหนึ่งไม้
ไส้กรอกหมูล้วนเพื่อนๆคิวยาวมาก ขนมมาห่อเพื่อนๆขนมโบราณ เป็นยังไง มันเป็นอะไรยังไงอะครับ
พื้นเป็นสับปะรดค่ะข้างหน้าคล้ายๆไส้สาคูอะ
อ๋อเป็นสาคูแล้วก็เป็นพริกใช่ไหม พี่เอาลองกล่องหนึ่งก็ได้ครับ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมไหม
ไม่ขอเพลงลิซ่า
ว้าวตำรวจน้ำดีเพื่อนๆ ร้องเพลง หาเงินช่วยช่วยน้ำท่วมเขาเรียกอะไรนะอุทกภัย หมูย่างฮ่องเต้เพื่อนๆ ถึงแล้วขนมตะโก้ใช่ไหมพิกุลทิพย์ ใกล้หมดแล้วเหรอ ซื้ออะไรจ๊ะ
ลูกตาลอยแก้ว
ลูกตาลลอยแก้ว เพื่อนๆจบไปแล้วสำหรับการมาซื้อของฝากที่ตลาดบางน้ำผึ้งก็ร้อนมาตอนไหนก็ร้อนครั้งที่แล้วมาถึงบ่ายโมงก็ร้อนวันนี้มาถึงสิบโมงก็ร้อนแต่ของกินเยอะพ่อค้าแม่ค้าก็เตรียมของมาเยอะ แล้วเขาก็ประชาสัมพันธ์ว่าตลาดบางน้ำผึ้งเปิดแล้วนะจ๊ะมาเที่ยวกันได้
ช่วยกันอุดหนุน
ใช่
แต่ว่าก็ช่วยกันทยอยทยอยกันมาก็ได้นะ
เอออย่างอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วคนเยอะมากแต่อาทิตย์นี้คนก็เยอะแต่ไม่มากเท่ากับอาทิตย์ที่แล้วก็เออกำลังดีไม่แน่นมากประมาณเก้าโมงกำลังดีรถไม่ติดคนก็ไม่เยอะอากาศก็กำลังดีสัก
อืม เพราะ
สิบเอ็ดโมงก็ได้กลับแล้วก็ไม่ค่อยร้อนมากอย่างเราวันนี้ก็ก็ไม่ร้อนมากแต่เพียงแต่ว่าเราเป็นคนไม่อดทนเท่านั้นเอง
อืม
อากาศก็ไม่ไม่ได้ร้อนอะไรเท่าไหร่ที่จอดรถก็เยอะมีหลายลานให้จอดนะ
ถ้าจอดของของตัวบางน้ำผึ้งเองอ่ะมันจะเต็มเร็วเพราะมันไม่เสียเงินเราเขาก็จะให้เราออกมาจอดลานข้างนอกเอกชนเนาะก็ อุดหนุนช่วยชาวบ้านไปยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเองถูกจะตายช่วยชาวบ้านไปเจ็ดวันเขาได้แค่สองวันเองให้เขาไปเถอะไม่ได้ได้ทุกวันเราต้องแบ่งปันรู้จักแบ่งปันไหมคำว่าแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะไปชิมอาหารที่ซื้อวันนี้กับเชฟโทนี่แล้วก็เดอะแก๊งนะไม่รู้ว่ามีใครอยู่บ้างวันนี้ก็เดี๋ยวรสชาติยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวบอกนะว่าแต่ละร้านที่เราซื้อเนี่ยร้านดังๆที่เรายอมต่อคิวซื้อเนี่ยมันจะรสชาติเป็นยังไงคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่าหรือว่ามีร้านไหนที่อยากจะแนะนำให้เราให้เรามาชิมอะไรเงี้ยก็บอกแต่ว่าคงสักอีกสักระยะหนึ่งนะเพราะว่ามาสองอาทิตย์ติดเลยบางน้ำผึ้งเนี่ยก็เดี๋ยวไปลองชิมดูว่าจะยังไงนะสำหรับวันนี้เราต้องขอให้เพื่อนๆขอให้เพื่อนๆอะไรนะเมตตาสงสาร <laughs> ไม่ใช่ไม่ต้องสงสารอย่าเกลียดก็พอ <laughs> กดติดตามนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะ กดกระดิ่งติดตามด้วยถ้าเกิดมีที่ไหนเด็ดที่ไหนอยากให้ไปอะไรเงี้ยหรือว่าอยากจะแบบร้านไหนแน่อยากให้ไปชิมว่าเอออร่อยจริงวิจารณ์แบบตรงไปตรงมารับได้อะไรเงี้ยก็ลองเม้นแนะนำมาแต่ตรงไปตรงมาเนี่ยตรงไปตรงมาเฉพาะร้านที่ไม่จ้างรีวิวนะร้านที่จ้างรีวิวก็ตรงไปตรงมาตามเงิน
เราต้องไปแบบนี้
<laughs> ไม่ใช่พูดเล่นเราก็จะไม่รับไม่รับรีวิวร้านอาหารนะ
ตอนนี้ไงตอนนี้ที่เรายังไม่ดังอ่ะตอนที่เราไม่ดังอ่ะ
เฉพาะเฉพาะตอนนี้ เฉพาะตอนนี้ก็จะวิจารณ์แบบตรงไปตรงมาเราจะไม่วิจารณ์ตามอะไรตามกระแสเราไปกินมาถ้าร้านไหนอร่อยจริงเราก็จะบอกว่าอร่อยจริงๆนะก็
แล้วถ้าเกิดร้านไหนเงินถึง
ฝาก เงินถึงก็อร่อย เขาใช้วัตถุวัตถุดิบชั้นดีลิ้นมึงไม่ถึงกันไง เออ ไม่เข้าใจหรอกคนที่เขาตั้งใจทำใช้วัตถุดิบดีๆบางทีลิ้นเราก็ไม่ถึง
อ๋อ
เอออันนี้
อันนั้นคือเงินเขาถึงใช่ไหม
อันนี้คือเงินถึง <laughs> เคสเงินถึงนะถ้าเคสเงินไม่ถึงเราเสียเงินไปซื้อเอง
อ่า
อะไรเงี้ยเราก็จะวิจารณ์แบบตรงไปตรงมาก็เดี๋ยวลองปิดก่อนเพราะไม่รู้ว่าจะจะมีปิดอีกรอบหรือเปล่าอย่าลืมอย่าลืมอะไรนะ
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์นะกด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยกิ้งกิ้งกระดิ่งยังไง กิ้งกิ้งนะ
ไม่มีกระป๋อง
ไม่มีกระป๋องเบียร์วันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยคอแห้งมาก ก็ เจอกันใหม่ อี พี หน้า นะ อี พี หน้าเราจะไปไหนก็เดี๋ยว อัพให้ดูละกันว่าเราจะไปไหน เนาะก็อย่าลืมติดตามกันละกัน บ๊ายบายเพื่อนๆสวัสดีจ้า